มาแล้วมาแล้วกินแหลกมาแล้วมื้อนี้ได้เป็น2เมนูเด้จ้า อันนี้คือเมนูแรกกินแหลกให้ชื่อว่าเมนูขั่วไก่ ขั่วไก่กับไข่เจียว ลูกกินได้แม่กินได้จ้า ขั้นตอนแรกกินแหลกก็สิมาเฮ็ดไข่เจียว โดยการทำการตอกไข่เลยจ้า มื้อนี้สิเจียวไข่3หน่วยจ้าพี่น้อง ตอนแรกตอก2ก่อนแล้วก็เพิ่มไปอีกหน่วยหนึ่ง <laughs> เพราะว่ากินแหลกย้านบ่อิ่มจ้า แล้วก็ใส่ผงปรุงรส แล้วแต่มักไผมักมัน มักไผสูตรไผสูตรมันจ้า ผงปรุงรสใส่ซอสหอย แล้วก็ใส่อันอิหยังเกาะ ใส่น้ำปลาจ้าพี่น้อง นิดนึงเพื่อความนัวเนีย <laughs> เว้าแล้วก็ตีไข่ก่อนจ้ะ จอกๆๆๆๆๆ เป็นไดพี่น้อง เสียงตีไข่แบบนี้ คุ้นเคยกันดีบ่จ้า สำหรับกินแหลกคุ้นเคยคัก หลังจากนั้นก็เอาน้ำมันใส่กระทะเลย มื้อนี้ใช้ได้กระทะเก่า ก็ญ้อนว่าเตาไฟฟ้าของกินแหลกนั้นสายไฟมันถูกลวกแล้วจ้า ก็เลยได้กลับมาใช้หม้อเก่า <laughs> ไคอยู่บ่เอาถิ้มก่อน นี่หลังจากน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ใส่ไข่จ้าพี่น้อง เป็นได อู้ ฟูๆเลย อันนี้ก็พอยังใส่ได้แก้ขัดได้ดูจ้าพี่น้อง เป็นไดนี่ ตะหลิวอันนี้คือถูกใจแม่มากเลย กลับดีกลับได้กลับได้กลับดีบ่คืออันแต่ก่อน โอ้ ซั่วสิกลับได้พี่น้อง แต่แรกน่ะนึกว่าเป็นญ้อนกระทะ เอาไปเอามา โอ้ เป็นญ้อนตะหลิวตัวนี้ <laughs> เสร็จแล้วเมนูที่1จ้า ไข่เจียว ไข่เจียวคุณลูกชายเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นคุณแม่ก็จะมาเตรียมทำขั่วไก่จ้า แม่ก็สิหั่นตะไคร้ก่อนเลย อันดับแรกก็สิใช้เวลาแหน่เด้อนิดนึงพี่น้อง อันนี้ก็ยังเป็นเขียงไม้เขียงเก่า อีแม่กำลังจะเอาเขียงสแตนเลสมาใช้ เดี๋ยวรอก่อนค่ะ ตอนนี้ใช้เขียงไม้ไปก่อน เดี๋ยวก็จะสิมาด่าหมานั่นเนาะว่า โอ้ ขึ้นลงขึ้นล่า เครื่องปั่นเครื่องเก่าเครื่องเดิมนี่ ก็ปั่นเทิงตะไคร้ ปั่นเทิงบักพริก แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็กดปั่นพี่น้อง นี่ง่ายๆ บ่ต้องมีครกมีสาก โอ้ย สบายไปเยอะ สำหรับคุณแม่ประหยัดเวลาได้หลายแรงจ้า คนมักเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้า เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง แนวมันมักเฮ็ดจั่งใดล่ะ นี่ก็กดจี๊ดๆ ปั่นให้ได้ตามที่เราต้องการจ้า ความละเอียด ก็ปั่นไปเบิ่งไป ปั่นไปเบิ่งไปนั่นล่ะพี่น้อง คันละเอียดตามที่เราได้แล้ว เราก็จั่งพอ เป็นได แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเลยมาข้างหม้อนี่ หม้อไก่มื้อนี้เอาไก่เป็นไก่แบบมันแช่ช่องฟรีซมาพี่น้อง มันก็สิแข็งๆแหน่ ก็บ่เป็นหยังเฮ็ดได้คือเก่าสำหรับกินแหลก บ่มีอิหยังยากเกิน แล้วก็ใส่พริกที่ตำลงไป โอ้ย พริกตำเพิ่นว่า พริกที่ปั่นเมื่อกี้นี่พี่น้อง นี่ กินแหลกเอาความละเอียดส่ำนี้พอได้ยำแหน่จ้า ไผมักละเอียดก็ปั่นต่อไปอีกจ้า แต่ว่ากินแหลกมักส่ำนี้แหละมันจั่งหอม นี่ขวดเอาให้เบิดเสียดายจ้ะพี่น้อง เป็นได โอ้ย แต่เครื่องก็เป็นตาแซ่บแล้ว ผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนนี่แหละจ้าพี่น้อง ใส่ผงปรุงรสแล้วก็ผงนัว แป้งนัวเพิ่นว่าเด้ ถ้าคนอันนี้แป้งนัวก็นิดนึงจ้ะพี่น้อง ความมักแล้วแต่ความมัก มักไผมักมัน มักแซ่บก็ใส่หลายๆ <laughs> แต่กินแหลกใส่ส่ำนี้ละจ้า ส่ำนี้ก็พอแห้งแล้ว ซอสหอยอันน้อยนิดของกินแหลกก็ใส่ลงไปจ้า แล้วก็ใส่อิหยังเกาะเขาเอิ้น ใส่ซอสฝาเขียว แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน สูตรนี้ใส่น้ำปลาร้านำ แต่ว่าบ่ได้บอกพี่น้อง เอาใส่ทีหลังจ้า น้ำปลาร้ากับน้ำปลา เติมน้ำลงไปประมาณ สอง ประมาณครึ่งแก้วจ้ะพี่น้อง นี่ใส่ตะ อิหยังก็เขาเอิ้น ใส่ข่าลงไป มักไผมักมันเด้อสูตรนี้พี่น้อง ส่วนกินแหลกมักแนวนี้จ้า เป็นไดหน้าตาน่ารับประทานบ่จ้า อันนี้คือยังบ่ได้เดือดเดะนี่ คันเดือดเป็นตาแซ่บกว่านี้อีก นี่ยังบ่พออีก ไปเติมอีก <laughs> พี่น้องเอ้ย ย้านบ่คัก <laughs> ย้านบ่แซ่บหลาย อันนี้คือกินกับลูกสองคนจ้า อันนี้คือซอสฝาเขียวที่กินแหลกบอกไปแล้วเมื่อกี้พี่น้อง เป็นไดน่าทานบ่จ้า หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้จ้ะพี่น้อง รอสุก เดี๋ยวระหว่างนั้นก็มาเด็ดใบกะเพรารอ มื้อนี้ใส่เป็นใบกะเพราจ้ะพี่น้อง ใบกะเพราหอมๆ แล้วแต่คนมัก ลางคนเพิ่นก็สิใส่ใบโหระพาเนาะ ใส่ผักอีตู่ก็แล้วแต่จ้ะ มักไผมักมัน แต่กินแหลกนี่มักผักกะเพราแบบนี้ละจ้า เผ็ดๆหอมๆ โอ้ย เว้าแล้วก็เป็นตาแซ่บหอมห่วยๆ เห็นแล้วก็หิวอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ยามใดน้อสิแล้วนี่ โอ้ย คือสมาโดนแท้ <laughs> นี่ อันนี้ก็เดือดพอดี สุกพอดีจ้าพี่น้อง นี่หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้ เป็นได เป็นตาแซ่บบ่ แล้วก็ใส่ลงไปใบกะเพราเด็ดว่าหั้นน่ะ โอ้ย แล้วก็คนคนคน เอาช้อนเอาตะหลิว เอาช้อนเอาตะหลิวมาคน นี่ คน คนไปคนมาให้ใบอิหยังก็กะเพรามันสลบจ้าพี่น้อง เข้าน้ำเข้าเนื้อ นี่เป็นตาแซ่บแล้ว โอ้ ได้ที่แล้ว พอดีจานหนึ่งกินอิ่มพอดี บ่ได้เฮ็ดหลายพี่น้อง เฮ็ดพอดีคาบหนึ่ง คันมันเหลือแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นอีก โอ้ย บัดยามนั้นก็บ่ได้เอามากินน่ะนะ ก็บูดถิ่ม เน่าถิ่มอีก เฮ็ดพอดีกินนี่แหละจ้ะ คาบหนึ่ง กินกับลูกว่า หน้าตาน่ารับประทานบ่ แล้วก็ตักใส่จานละจ้านี่ เป็นได เป็นตาแซ่บบ่ ช้อนที่หนึ่ง ช้อนที่สอง ช้อนที่สาม ช้อนที่สี่ โอ้ย เต็มถ้วยเต็มจานพอดีจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่า กินแหลกเห็นแล้วก็หิวอีกแล้วจ้ะ นี่ เฮ็ดเองก็แซ่บเองก็หิวเอง โอ้ย หน้าตาก็ได้อยู่เด้จ้า โอ้ย นี่ ตอนไก่ เป็นเนื้อไก่ล้วน เทื่อหน้าสิเอาอกไก่มันจั่งบ่มีไขมัน <laughs> จั่งบ่อ้วน โว้ย หรือเปล่า สองช้อนสามช้อน อื้อหือ เว้าแล้วก็เว้าสิกินให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้อนี่จ้าเด้อ เว้าแล้วก็กินก่อนจ้าพี่น้องนี่ โอ้ แต่ว่ามันร้อนก็เป่าแหน่จักหน่อยหนึ่ง พี่น้องแซ่บ กินแหลกว่า เฮ็ดเองก็ญ้องเจ้าของเอง เว้าแล้วไปกินต่อก่อนพี่น้อง ไปกินละจ้า บ๊ายบาย อร่อย